ใหม่ ดาวิกาตอบชัดเรื่องข่าวดีหลังเดือนหน้าครบรอบ 6 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ผันจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงๆสำหรับใหม่ ดาวิกากับนักแสดงหนุ่มชื่อดังเต๋อฉันทวิชช์ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่นั้นสร้างต้นรักกันเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว แถมยังหวานเวอร์มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำเลยค่ะ โดยก่อนหน้านี้ใหม่ ดาวิกาได้เดินทางไปแฟชั่นวีคที่ปารีสก็ทำหนุ่มเต๋อนั้นอดคิดถึงไม่ไหวต้องโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นหวานส่งตรงไปถึงฝรั่งเศสเลยค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2565 หลังจากใหม่เดินทางมาถึงประเทศไทยและออกงานอีเวนต์ซึ่งใหม่เองก็ได้อัปเดตเรื่องความรักว่าคลิปเดทกับลุงเต๋อเป็นสิ่งอีกฝ่ายทำเองหมดเลยเซอร์ไพรส์และชอบเพราะเป็นสิ่งที่เขาชอบหมดเลยรอเดือนหน้าวันครบรอบเข้าปีที่ 6 นอกจากนี้ใหม่ยังพูดขำๆโชว์นิ้วมือยังว่างๆแต่หากจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็อย่าพึ่งเลยเอาเป็นของขวัญน่ารักน่ารักไปก่อนยังไงก็ต้องมารอลุ้นข่าวดีของคู่นี้กันต่อไปจ้าจะเกิดขึ้นตอนไหนสำหรับใหม่ ดาวิกาโฮเน่นักแสดงนางแบบและนักธุรกิจเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมซึ่งตอนนั้นเธอเข้าวงการบันเทิงอายุ 13-14 ปีโดยถ่ายแบบโฆษณาภาพนิ่งรถจักรยานยนต์ยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่ได้ออกฉายเรื่องแรกปี 2556 เรื่องพี่มากพระโขนงซึ่งรับบทเป็นแม่นาคนับว่าประสบความสำเร็จทางด้านรายได้เป็นภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของประเทศไทยหลังจากนั้นก็มีภาพยนตร์ออกฉายปีละเรื่องมีผลงานภาพยนตร์ต่อมาคือแผลเก่าฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ 20 ใหม่ยูเทิร์นวายหัวใจรีเทิร์นถือได้ว่าประสบความสำเร็จทางด้านรางวัลและนักวิจารณ์ในช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2558 หมดสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงเมื่อนางเอกดังใหม่ ดาวิกาโพสต์ภาพล่าสุดรูปร่างดูผอมจนเกินงามจนงานนี้คอมเมนต์สนั่นอาทิเช่นผอมเกินไม่เหมือนผอมที่ออกกำลังกายแต่ผอมเหมือนอดอาหารเปลี่ยนวิธีลดน้ำหนักเถอะค่ะน้องดาวิในรูปดูผอมแบบไม่สวยดูไม่สมส่วนค่ะความคิดเห็นส่วนตัวผอมมากและอีกมากมายซึ่งสุดท้ายสาวใหม่ก็ออกมาเฉลยว่าเธอนั้นแค่ลดน้ำหนักเพื่อถ่ายหนังนั่นเอง